สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาพานักเรียนนะคะ หาตัวเลขนะคะมาเติมเพื่อให้เพื่อให้ได้คำตอบนะคะ คือเขาจะกำหนดคำตอบมาให้แล้วแหละ แล้วนักเรียนหาเลขโดดมาเติมใส่เลขโดดก็คือเลขตัวเดียว มาเติมให้เพื่อให้ได้คำตอบตามที่ตามที่โจทย์ตั้งไว้ เช่น ข้อหนึ่งข้อหนึ่งโจทย์โจทย์ระบุไว้เลยว่านักเรียนจะต้อง ได้คำตอบเป็นหนึ่งแสนโดยที่ก็ระบุอีกเหมือนกันว่า มีทั้งหมดห้าช่องห้าหลัก ตัวบวกก็ห้าหลัก ตัวตั้งก็ห้าหลัก ตัวตั้งห้าหลัก ตัวบวกห้าหลัก ให้นักเรียนหาตัวเลขมาเติมเพื่อให้ได้เท่ากับหนึ่งแสน ทีนี้โจทย์ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องเป็นเลขอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็จะได้หลายคำตอบมากๆเลย จะเป็นหลายคำตอบมากๆเลย เช่น ถ้าคุณครูเป็น ถ้าคุณครูเป็นเก้าหมื่นบวกกับหนึ่งหมื่นได้เท่าไหร่คะ ได้หนึ่งแสนไหมคะ ได้หนึ่งแสนเหมือนกันนะคะ หรือ หรือ หรือคุณครูลบออก ห้าหมื่นบวกห้าหมื่นได้หนึ่งแสนไหมคะ ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ ห้าหมื่น บวกห้าหมื่นก็ได้เท่ากับ หนึ่งแสนเช่นเดียวกัน หรือจะเป็นสองหมื่นบวกแปดหมื่นหรือแปดหมื่นบวกสองหมื่นหรือเจ็ดหมื่นบวกสามหมื่นก็คือได้หมดเลยนะคะ ให้นักเรียนนำมาเติมเพื่อให้ได้หนึ่งแสนเท่านั้นเอง ต่อมาข้อสอง ดูนะคะ เป็นการลบนะคะ แล้วก็ คำตอบจะต้องได้ แปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด หาตัวเลข มาเติมเพื่อให้ได้คำตอบ แปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด คุณครูจะใช้วิธีการที่ จะต้องหาตัวอะไรมาลบกับอะไรถึงจะได้เลขแปด อะไรกับอะไรคะ อ่ะ เลข เลขศูนย์กับเลขสอง หรือ เอางี้ดีกว่า มันมันดูซับซ้อนเกินไป เอาเลข เอาเลขเก้า กับเลขหนึ่งน่ะเก้าลบหนึ่งเป็นแปดใช่ไหมคะ ตัวต่อมาก็แปดอีกใช่ไหมคะ ก็เก้าลบหนึ่ง เก้าลบหนึ่งมาเรื่อยๆ แล้วอะไรที่จะไม่เหลือเลยเป็นศูนย์ก็ต้องเป็นตัวเดียวกันลบกันใช่ไหมคะจะเป็นสองลบสองก็ได้หรือจะเป็นสามลบสาม สี่ลบสี่ ห้าลบห้าได้หมดเลยแล้วแต่ นักเรียนจะตอบเลยเขาเรียกว่าเป็นคำถามที่ได้คำตอบหลายคำตอบนะคะอ้าวมาดู ต่อมา กำหนด สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมและวงกลมแทนเลขโดดถ้า สี่เหลี่ยมบวกสามเหลี่ยมบวกวงกลมมีค่าเท่ากับยี่สิบสาม ให้เติมคำตอบของสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมบวกสี่สามวงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมบวก เป็น ให้เราแทนแทนด้วยเลขโดดแต่เงื่อนไขคือ สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมและวงกลมต้องบวกกันได้ยี่สิบสาม เราก็สมมุติเลขขึ้นมาหรือแทนเลขขึ้นมาเพื่อให้สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมกับวงกลม ได้เท่ากับยี่สิบสาม หกบวกเจ็ดเป็นเท่าไหร่คะหกบวกเจ็ดเป็น สิบ สี่สิบสิบสามใช่ไหม อันนี้จะเป็นสิบได้ไหมคะ ไม่ได้ไม่ได้นะคะ นี่มีเงื่อนไขนะภายใต้เงื่อนไขคือมันต้องไม่เกินสิบมันต้องเป็นศูนย์ถึง เท่าไหร่ศูนย์ถึงเก้าใช่ไหมอ่ะถ้าเป็นหกไม่ได้งั้นคุณครูก็เปลี่ยนเป็น เจ็ดเป็นแปด เจ็ดบวกแปด เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองสิบสี่สิบเป็นสิบห้า เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า สิบห้าบวก แปดเป็นยี่สิบสามได้ไหมคะไม่ได้อีกเพราะว่าสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมมันจะต้องไม่ใช่ เลขตัวเดียวกัน เอาลบออกอีกไม่ได้อีกแล้วนะ เอาอะไรดีล่ะ เอาอะไรดีเอาห้า อ่ะ ห้าบวกเก้า ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เอาไม่ได้อีก เอาหกตัวนี้ต้องเป็นหกสิ หก หกบวกเก้าเป็นสิบห้าบวกแปดเป็นยี่สิบสามอ่ะได้แล้วนะ ก็แทนไปเลยว่าเป็นสี่เหลี่ยมเป็นหกแทนลงไปในนี้เลยนะคะ สามเหลี่ยมเป็นเก้าวงกลมเป็นแปด วงกลมเป็นแปด สี่เหลี่ยมเป็นหก สามเหลี่ยมเป็นเก้าสามเหลี่ยมเป็นเก้า วงกลมเป็นแปดแล้วก็สี่เหลี่ยมเป็นหกใช่ไหมคะก็นำสาม สามตัวเนี้ยมาบวกกัน ว่าจะได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ อ่ะคุณครูลองบวก หก เก้า แปด บวก แปด หก เก้า บวก เก้า แปด หก เก้า บวก หก เป็น สิบห้า บวก แปด เป็น ยี่สิบสาม ใส่ สาม ทด สอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ใส่ ห้า ทด สอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เป็น ใช่ไหมคะ สอง ห้า ห้า สาม แบบนี้นะคะ อ่ะ มาดูข้อต่อมา A B C D E แทนเลขโดดกำหนดให้ A สี่ B บวก สอง C ห้า เท่ากับ D หนึ่ง E เราต้องมาหาก่อนเลยว่า B บวก ห้า เท่ากับ E B บวก ห้า เท่ากับ E เราอยากให้ ให้เป็นอะไร B บวก ห้า เท่ากับ E ถ้าเราจะอยากให้ E เป็น เก้า B ก็ต้องเป็น สี่ ใช่ไหมคะ ถ้าอยากให้ E เป็น เก้า E เป็น เก้า ก็คือนักเรียนต้องแทนค่าไว้เลย B ก็ต้องเท่ากับ สี่ สี่ C บวก C ตัวนี้ต้องต้องเป็น สี่ บวกอะไรจะได้เท่ากับ หนึ่ง ต้องหาว่า สี่ บวกอะไรได้เท่ากับ สิบเอ็ด เพราะว่า สี่ บวกอะไรได้เท่ากับ หนึ่ง ไม่มี ต้องได้เท่ากับ สิบเอ็ด C ก็ต้องเป็น เจ็ด เพราะว่านี่ทด หนึ่ง ไปด้วย ทีนี้ อยากให้ D เป็นอะไร A เป็นอะไรก็กำหนดมาเลย สอง บวก หนึ่ง อ่ะให้ A เป็น หนึ่ง อ่ะ สอง บวก หนึ่ง สอง บวก หนึ่ง เป็น สาม บวกตัวทดอีก หนึ่ง เป็น สี่ D เท่ากับ สี่ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นให้ A เป็น สอง เปลี่ยน A เป็น สอง ถ้า A เป็น สอง สอง บวก สอง เป็น สี่ บวกนี้เป็น สอง ตัว D ก็เท่ากับ ห้า แบบนี้นะคะ อ่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ